ค่ะ ใส่บาตรเช้าวันศุกร์กันนะคะ มะม่วงหล่นมาอีก2ใบนะคะเช้านี้ หล่นจากต้น
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสี
ทนะสีลิสเนจังวุฑฒาปจายโนจัตตา
ลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารุธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
ค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะเช้านี้ ทุกท่านดูแลสุขภาพกันหรือยังคะ ข้อคิดวันนี้ให้ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ดูแลเอาใจใส่ ดูแลเช่น ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายแล้วก็มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ทานอาหารที่ดีๆนะคะ จากอาหารที่ดีๆก็ จากอาหารที่ดีๆเราก็ มาสูดอากาศ เราก็ขับถ่ายดี เราก็มีอารมณ์ที่ดี เพราะนั้น 5 อ 5 อ จะต้องมี นี่ก็คือดูแลสุขภาพตนเอง แต่ถ้าอารมณ์เรายังไม่ดีหงุดหงิด เราก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ วิธีการปรับเปลี่ยนอารมณ์ก็คือให้คิดคำตรงกันข้าม ถ้าเรารู้สึกหงุดหงิด เราก็บอกอุ๊ยฉันรู้สึกสบาย ถ้าเรารู้สึกโกรธ โอ้ฉันมีความสุข ฉันให้อภัย เราคิดตรงกันข้ามเลย หรือบางทีเราก็ มีสิ่งต่างๆที่เรา อารมณ์เราไม่ดีหงุดหงิดเนี่ย ให้นึกเป็นฟองอากาศอะ เกลียด เกลียด จับขยำ เหมือนเป็นฟองน้ำอะ เกลียด โกรธ จับขยำ โมโห โทโส อยากจะด่าเขา เราขยำทิ้ง ขยำทิ้ง ขยำทิ้ง เสร็จแล้วก็เหลือแต่สิ่งที่ดี ยิ้ม รัก ให้อภัย มีความสุข กล้าหาญ สันติ สนุก รื่นเริง สำราญ โอ้ ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ก็คือทำให้เราอารมณ์ดี อารมณ์ก็เป็นบ่อเกิดแห่งการเครียด พอเราเครียดเราก็ ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สบาย บางทีเราหาสาเหตุไม่ได้ เราคิดว่าเราไม่เครียด เราคิดว่าเราไม่เครียด จริงๆแล้วเราเครียด เครียดจนชิน พอเครียดชินก็เลยกลายเป็นว่า เราคิดว่าเราไม่เครียด แต่ร่างกายเนี่ยมันรับรู้ได้ มันเครียดได้ ก็เลยเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นให้เราดูแลสุขภาพของเราด้วยอารมณ์ อาหาร อากาศ ออกกำลังกาย แล้วก็อุจจาระ 5 อ อารมณ์อาหาร อากาศ ออกกำลังกาย อุจจาระ ตอนนี้อากาศดีหรือยัง ถ้าที่บ้าน แถวบ้านมันมีมลพิษ มีภาวะที่เป็น PM มีอะไร ก็ออกไปต่างจังหวัด ไปสถานที่ที่เขาบอกว่าปลอดสารพิษ แล้วเราก็ไปดู กิจกรรมอาชีพ หรือกิจวัตรประจำวันของคนอื่นบ้าง ถ้าเราอยู่ในเมืองเราไม่เคยเห็นเลย ออกไปท้องทุ่งท้องนามั่ง ไปดูสารสีเขียว ดูแบบมองไปมองไป มองให้สุดสายตา แล้วสายตาท่านจะดี มองสีเขียวสายตาก็จะดีขึ้น สายตาก็จะแจ๋วขึ้น จะเห็นเลย ถ้าใครฝ้าฟางตาก็จะแจ๋วจะใสชัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ปรับเปลี่ยนสถานที่ ออกจากบ้านไปชนบทบ้าง ไปเที่ยวบ้างนะคะ หรือไปพักผ่อนบ้าง ไปห้างสรรพสินค้าบ้าง แบบจิตใจมัน alert อะชอบดูนู่นดูนี่ เราไม่ซื้อของ เราก็ไปดูของสวยๆงามๆ อันนี้ก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกไป ปรับเปลี่ยนอารมณ์ หรือบางทีอยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนนะ หัวเราะแบบไม่มีสาเหตุก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าครูอะไรนะสอนไว้ ลืมชื่อแล้วเนาะ ท่านเรียนมาจากอินเดีย เดี๋ยว ชื่อ <chuckles> ลืมแล้วอะโค้ชเลยนะ โค้ชวัชรินทร์ที่เราเรียนด้วยกันกับเขาอะ ลืมเลย อาจารย์ลืมชื่อเขาเลย เดี๋ยว โค้ชอะไรนะ เขาก็จะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ย โค้ชจา เขาบอกว่าให้ทุกคนน่ะ หัวเราะ หัวเราะแบบไม่มีเงื่อนไข หัวเราะแบบ หัวเราะ ฮ่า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 อยู่กับตัวเองอะหัวเราะแบบให้จิตใจรื่นเริงสนุกสนุกแบบไม่มีเงื่อนไขอะไม่รู้ว่าแบบสนุกไม่สนุกก็หัวเราะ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 อย่างเดียวหัวเราะนี่ก็ทำให้ร่างกายสดชื่น alert แล้วก็ ย้อนสู่วัยได้ ย้อนวัยไปได้นะคะ ปรับวัยได้นะหัวเราะฮ่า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 หัวเราะไปเลย ถ้าหัวเราะหัวเราะคนเดียว หัวเราะที่ไม่มีคนนะ ไม่ใช่เดินไปตามถนนแล้วหัวเราะหัวเราะเขาบอก คนนี้ใกล้แล้ว <chuckles> ถ้าจะโรคจิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสถานที่ที่เหมาะแล้วก็หัวเราะแบบไร้สาเหตุแบบนี้อาจารย์อยู่คนเดียวเนี่ยอยู่หน้าบ้านไม่มีผู้คนเนี่ยอาจารย์ก็หัวเราะได้ฮ่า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  <laughs> หัวเราะไปหัวเราะไปหัวเราะไป หัวเราะเนี่ยมันก็มีสารเอนโดรฟินเนาะสาร หลั่งความสุขอ่ะมันมีอะดรีนาลีนกับเอนโดรฟิน เพราะนั้นสารความทุกข์กับความสุขเราเอาสารความสุขเข้าร่างกายแล้วยิ้ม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 ถึงแม้จะมีปัญหาใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆ ไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนๆ ก็ขอให้ beautiful state เสมอ ถ้าเรามีภาวะที่ไม่ดีแล้วก็นิ่งๆนิ่งๆใจคิด นิ่งดูรู้ปล่อยแล้วก็นิ่งๆแล้วก็ ดับคือไม่ต้องเอาอารมณ์ไปร่วมอ่ะให้เราอยู่ในสถานะ state beautiful state เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ถือหลักว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามฉันจะขออยู่ใน beautiful state เสมอนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอฝากข้อคิดไว้ว่าคุณดูแลสุขภาพแล้วหรือยัง ดูแลไหนดูแลอาหารอารมณ์อาหารอากาศ แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาแค่นี้ดูแลแล้วก็อาหารพูดถึงอาหารนิดหนึ่งอาหารเนี่ยเราทำเองได้เป็นดีที่สุดนะคะแล้วตอนที่อาจารย์ไปเข้าค่ายเนาะเข้าค่ายเขาเรียก สมิติเวช หรืออะไรสักอย่างเข้าค่ายแบบสุขภาพอะ เข้าค่ายสุขภาพสถาบันอะไรนะจำไม่ได้แล้วตอนเกษียณน่ะ10 กว่าปีมาแล้วเนาะ เขาก็ให้เราอยู่เป็นอาทิตย์เลยอะปรับนิสัยปรับเปลี่ยนนิสัยการรับประทานอาหาร ก่อนอาหารเนี่ยเขาจะให้ทาน เดี๋ยวให้ทานไอ้น้ำเขียวๆก่อนน้ำเขียวๆเหมือนกับเราเปิดกระเพาะเปิดอะไรอะน้ำคั้นเขียวแล้วแต่จะเป็นตะไคร้จะเป็นใบยะนางจะเป็น ใบเตยแล้วแต่มื้อแล้วแต่มื้อเสร็จเราก็ทานอาหารพอทานอาหารเนี่ยจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะแต่หวานเนาะหวานด้วยไอ้ฝักข้าวโพดบ้าง อะไรเห็ดบ้างอะไรบ้างคือหวานแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็น้ำมันก็ไม่มีใส่น้ำมันประเภท สกัดเย็นเนาะ แต่เวลาเขาผัดเนี่ยเขาผัดด้วยน้ำก่อนผัดด้วยน้ำพอขึ้นมาเขาก็เอาน้ำมัน น้ำมัน เดี๋ยว น้ำมันแบบสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวสิก็ได้หรือน้ำมันงาน้ำมันอะไรเงี้ย สกัดเย็นอะ ใส่ไปช้อนชาแล้วมันก็เหมือนเราผัดด้วยน้ำมันเลย ดีจริงๆเลย ฝึกไปสักอาทิตย์เนี่ยก่อนมื้อเนี่ยก็ทานพืชสีเขียวเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพน้ำตาลไม่ต้องเยอะน้ำตาลเขาก็บอกว่าเราทานได้วันหนึ่ง ไม่เกิน2ช้อนน่ะ2ช้อนชาเนาะแต่ว่าถ้าเราไปทานเครื่องดื่มอะไรต่างๆมันมากกว่านั้นมันเกินแล้วเกินวัยแล้วเพราะวัยเราเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่เหมือนวัยเด็กๆใช่ไหมมันการ บิวการ burn มันไม่ได้อะการ burn การเผาผลาญการอะไรไม่ได้อะ บล็อกไม่ได้บิวไม่ได้ burn ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ balance ไม่ได้ นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ท่านดูแลสุขภาพหรือยังอาจารย์ นัน Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ